Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh bao bùa gì mà lại làm em yêu vậy?
ก็มาต่อกันเลยกับคลิป คู่กัดหรือคู่แค้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือ Big Bang Pegasus ของฮากาเนะจิงกะกับเอลราโก้ของ Destructor ของ ริวกะ มาเป็นไงไปดูกัน ถ้าทั้งสองสู้กันมันจะเป็นยังไง ไปกันเลย เริ่มสู้เลยนะครับ ก่อนที่ฝนจะตกมากกว่านี้นะครับ เออเอลดราโก้ ไปทันทีเลย โกชุด ชุด เออ เอาอีกแล้ว เอลดราโก้ไปทุกรอบเลย ชุด โกชุด อะ โกชุด ชุด เออชนกันนานๆ เออเอลดราโก้เกือบออก เอลดราโก้สายแล้ว เออ ตามภาษาตัวร้ายเนาะ เออ โอเคมาแล้ว โกชุด ชุด เออ ไปนู่นละ โกชุด ชุด เออเอาอีกแล้ว โกชุด ชุด เออ โกชุด ชุด เออ โอเค เปลี่ยนโหมดเอลดาโก้บ้าง เนี่ย เปลี่ยนไอ้ข้างล่างมันอะ จากสี ฟ้าให้เป็นสีแดง นี่เห็นไหม กล้องไม่โฟกัส ใช่ไหม เนี่ยถ้ามองได้ก็จะเป็นสีแดง โอ้โห แท็ก bottom เดียวกันอะ ผมงงละ driver แท็ก bottom ใครรู้ก็ คอมเมนต์ที แท็ก bottom driver ต่างกันยังไงหรืออันเดียวกัน นอกบ้านอาจจะเสียงดังหน่อยครับผมเปลี่ยนบรรยากาศ ผมเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายนอกบ้าน อ่ะก็ใส่ไปอย่างนี้ เกียร์หวานแล้วตอนนี้ เอาดาโก้เกียร์หวานแล้ว เกียร์เฟสบอลหวานแล้ว ใส่ไม่ได้ละ อ่ะใส่ได้ละโอเค น่าจะเป็นโหมดโจมตีมั้งไอ้สีฟ้าน่าจะเป็นโหมดป้องกัน โอเคมาเลย ผมถ่ายนอกบ้านทีไรรถมาตลอดเลย <laughs> ชุด ชุด เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป ให้เอลดาโก้ชนะมั้งเฮ้ยเอลดาโก้โหมดนี้ถึกขึ้นเหรอ หรือโหมดป้องกันอ่ะ โหดขึ้น ตีออกยากเหรอ โอ้โหเพิ่งชม เฮ้ยใครชนะผมดูไม่ทันเลย ดูไม่ทัน ชุด ชุด เออ เอลดาโก้โหดเกินไป ไม่ใช่ดิบิ๊กแบงโหดเกินไป เอลดาโก้ชนะแทบไม่ได้ ในการ์ตูนชนะอย่างง่ายเลย ชุด เอาอีกแล้ว ถ่ายนอกบ้านนี่มันลำบากมากเลย แบบมันกระเด็นแล้วมันเสียวออกไปตกป่องกันอะ เสียวมากเลย เออ ศึกบิ๊กแบงและเอลดา และ เอลดาโก้ดิสเตอร์ศึกนี้ เออส่วนใหญ่บิ๊กแบงจะชนะนะเป็นส่วนใหญ่ อุ้ย บิ๊กแบงแพ้ว่ะ แพ้สักรอบก็ยังดีนะ เออ โกชุด ชุด เอาอีกแล้วผมต้องตามไปเก็บอีกแล้ว ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับเปกาซัสและอัลดาโก้ผมเหนื่อยแล้ว ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ โอ้ย ตกไปละ เออ ผมทำขนาดนี้ละ กดไลค์ให้บ้างก็ได้นะ ติดตามด้วย ผมไปละ
รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้ายังคงรอพบเธอ